ตรงนี้ก็มีกุหลาบดงด้วยนะคะ อันนี้ต้นงามด้วยนะคะ ต้นก็งามนะคะ ต้นก็งามงาม ดอกก็งามช่อดอกก็งาม ต้นก็งามด้วยเห็นไหมคะ ต้นนี้ยาวใหญ่นะคะสำหรับกุหลาบดง กลุ่มนี้นะคะ เห็นไหม มีช่อที่อยู่ข้างบน มียอดนะคะ ยอดที่อยู่ข้างบนมีสองช่อ แล้วยอดข้างล่างนี้ก็ยอดงาม แต่ว่า มีช่อหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าจะมีแมลงกัดกินเว้าๆแหว่งๆไปแล้วด้วย นี่ป้าว่าแบบนี้นะ ต้นไม้ที่เกิดขึ้นมาใหม่ที่คุณลุงเห็นมันจะต้องมีหอยทากหรือแมลงมากัดกินแน่ๆเลยเหมือนช่อดอกนี้ มันจึงไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย เพราะเราไม่ได้เลาะดูทุกวันเนาะ เสียดายจัง นี่ช่อนี้ ป้าพามาดูตอนไลฟ์สดเมื่อวานแล้วนะคะ มันสวยมากเลย ก็อยากจะเก็บภาพไว้ในความทรงจำนะคะ ปีหนึ่งเขาก็จะบานครั้งหนึ่ง แต่ต้นนี้นะ กลับไปที่ร้านขายไม้ดอกไม้ประดับ ถ้าเจอจะต้องถามแม่ค้าอีกทีหนึ่งว่าชื่ออะไร ป้าลืมชื่อไม่ใช่แวนด้า แต่ว่าเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่ตอนนั้นจำได้แม่นมากเลยนะ มันเยอะนะคะ ตอนนั้นกอใหญ่อยู่ในเรือนกล้วยไม้ พอดีว่าป้าก็เลย มันไม่โอเคเท่าไหร่ป้าก็เลยเอามาไว้ที่ต้นไม้ เอามาไว้ที่ต้นเม่านะคะ พอดีมันเกาะที่ต้นเม่าแล้วมันก็เลยงามนะคะ แต่เสียดายมีเหลืออยู่แค่2ต้นนะคะ3ต้นอีกต้นที่3นี่ตายแล้วนะคะ เนี่ยเห็นแต่ตอ นี่นะคะ ต้นที่3ตายแล้วเนี่ย เหลือ2นะคะ ตอนนี้ สำหรับ ป้าจะเรียกเขาว่าอะไรนะ ตั้งชื่อให้ก่อนดีกว่า ชื่ออะไรดีเอ่ย ดอกสีแดงสดใสแบบนี้ ชื่อนวลแจ่มก่อนก็แล้วกันนวลแจ่มเพราะว่าสีแดงแจ่มแจ๋วนะคะ สวัสดีนวลแจ่ม กลุ่มนี้ก็เป็นเอื้องนานะคะ เอื้องนาก็กำลังออกดอก ออกดอกอ้วนตะลุกปุกเลยนะคะ กำลังออกดอกสวยงามก็มีดอกที่วายไปแล้วก็มีสำหรับเอื้องนา ก็อันนี้ก็พอเอาลงดินเมื่อก่อนอยู่กระถางนะคะ อยู่กระถางมันก็ขยาย ใหญ่ไม่ค่อยได้นะคะ แล้วมันก็รู้สึกว่าถ้าสูงมากๆก็จะประคองตัวไม่ได้นะคะสำหรับเอื้องนาพอเอาลงดินนะคะเห็นไหมคะ ป้าให้คุณลุงเอาลงดินให้มันเริ่มแตกกอสวยงาม กอก็ใหญ่ขึ้นหน่อก็เยอะขึ้นสำหรับเอื้องนานะคะ ถ้ากอใหญ่มากๆนี้จะสวยมากเลยป้าเห็นอยู่ที่ ศูนย์โตโยต้านะคะ เห็นเขาทำปลูกเอาไว้สวยมากเลย สำหรับเอื้องนา อันนี้ มาจากไหน อาจจะเป็นที่เขาเสียบเอาไว้นี่เป็นเหล็กนะคะเนี่ย อันนี้คือขิงใหญ่ที่ป้ามาปลูกเอาไว้นะคะ ก็เกิดขึ้นเยอะอยู่นะคะสำหรับขิงใหญ่ เกิดทุกกระถางก็ว่าได้เนาะ แต่ว่ามันจะได้หัวเยอะไหม เพราะว่ากระถางนี้เป็นกระถาง ที่ไม่ใหญ่มากเนาะ กระถางมันก็เล็ก ถ้าเป็นกระถางใหญ่นี้ขยายหน่อเยอะนะสำหรับ ขิงนะคะ แต่ตอนนั้นป้ารีบ ไม่มีเวลาป้าก็เก็บเอากระถางใหญ่บ้างเล็กบ้างมาปลูกไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ามันมี หัวก็จะเก็บหัวไว้แล้วค่อยไปปลูกลงดินนะคะ ค่อยหาพื้นที่ไปปลูกลงดินอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อมีเวลาเนาะ ก็เกิดก็เยอะอยู่นะคะ กลุ่มไม้กระถางของป้านี่แดงอุบลนะคะ กลุ่มหนึ่งก็มีอยู่ที่นี่ยังเหลืออยู่บ้าง เดี๋ยวป้าจะ ปรับปรุงใหม่ให้คุณลุงย้ายกลับเข้าไปที่เรือนกล้วยไม้ เพราะว่าอยู่ที่นี่คงจะแฉะเกินไปไม่มีแดดส่องนะคะ ดีสำหรับหน้าแล้ง แต่ว่าถ้าฝนตกบ่อยๆแบบนี้แฉะน่าจะไม่โอเคนะ อาจจะเปื่อยเน่าได้ เดี๋ยวให้คุณลุงมาก่อนค่อยมาย้าย เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่อง ที่จะต้องใช้กำลังงานแล้วก็ใช้พลังอยู่ แล้วก็ได้ช่วยกันอยู่นะคะ จึงจะสำเร็จนะคะนี้ เพราะมันจะมีการปรับปรุงก่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณลุงมา ค่อยว่ากันอีกทีนึง วินสันนะคะ เศรษฐีวินสันก็เอามาไว้ ใต้ร่มนี้คงชอบนะคะ กำลังงามเลย เข็มใหญ่สีชมพูตรงนี้ก็เห็นบ่อยนะคะ แต่ว่าป้าก็อดที่จะเก็บภาพเอาไว้อีกไม่ได้นะคะ มันสวยนะคะ สีชมพูสวยงามอยู่ตรงนี้นะคะ เข็มใหญ่ ก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเวลาที่เขามีดอกนะคะ เวลาที่ดอกมีเยอะๆก็สวยงามด้วยนะคะสำหรับเข็มใหญ่สีชมพู ตรงนี้ก็มีกระถางว่าน กระถางว่านก็มีเยอะแต่ว่าเขาโรยไปแล้ววายไปแล้วสำหรับดอกนะคะ แต่ไม่รู้จะย้ายไปที่ไหนเพราะว่าว่านก็ชอบแดดเหมือนกันนะคะ แล้ว สาวน้อย คุณนายตื่นสายก็ชอบแดดเหมือนกัน ดูเขาอยากจะงามมากนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในร่มมันก็เลยไม่งาม ไม่รู้จะให้คุณลุงเอา ราวไปให้แขวนไว้ตรงไหนจึงจะโดนแดดนะคะ กุหลาบก็ไม่โอเคเลย เกิดยอดออกมาก็แมลงกัดกินหมดเลยนะคะ กุหลาบเขาก็อยากจะแตกยอดเยอะนะคะเนี่ย แตกยอดออกมาตลอดเลย แต่ว่าไม่เคยโตเนื่องจากว่าไม่ได้โตนั่นเอง เสียดายมากเลยนะคะเนี่ย แมลงมันมากัดกินหมดนะคะ เสียดายมากเลยไม่รู้ เมื่อไหร่คุณลุงจะว่างพอที่จะมาพ่นสารบำรุงหรือไล่แมลงให้ป้าเนาะ มันเยอะแล้วป้าก็ต้องทำงานด้วย ไม่มีเวลาที่จะมาทำเลยจริงๆ ก็ไม่ไร ปล่อยไปตามธรรมชาติของกระท่อมชมจันทร์แล้วกัน อุ้ย เพิ่งจะได้เดินมาดู ดูสิดาวเรือง ไม่ใช่ดาวเรือง บานชื่นนะคะ บานชื่น บานชื่นดอกใหญ่ของป้า โอ้โห เหลือแต่ตอก็มี อุ้ย เหลือแต่ลำต้น ใบหายหดหมดเลย มันจะต้องเป็นแมลงชนิดนี้นะคะ ที่มากิน เนี่ย หอยจริงๆด้วยนะคะ หอยทากนะคะ ไม่ใช่หอยทาก หอยอะไรก็ไม่รู้ มันแบนๆ เหมือนหอยแครงนะคะ แต่อันเล็กๆ อู้ มีหน้าละมากินหมดเลย มันต้องมีสารอะไรมาพ่น ว้าย จะรอดสักต้นไหมเนี่ยนะคะ จะเอาอะไรพ่นดีคะ FC นี่ค่ะ รู้แล้ว เห็นแล้วตัวการนะคะ มันเป็นหอยชนิดหนึ่งที่แบนๆ เหมือนหอยแครงอะค่ะ โอ้ย ตายละ ถ้าอย่างนั้นสวนมันเยอะนะคะ มันมีหลายที่คงจะไม่ไหวแล้วล่ะ คุณลุงมา คุณลุงจะต้องจัดการให้ป้าจะมีเวลาไหมเนี่ย นี่เป็นเหตุที่ว่าป้าก็ไปไหนก็ยากลำบากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้องดูแลสวนด้วย นี่ไม่มีเวลาเลยนะ ยังไม่มีเวลาดูแลเลย ดูสิเนี่ย มีแมลงมากัดกิน จะต้องเอาอะไรมาพ่นเนาะ คราวนี้ จะรอดไหมเนาะ